สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะ ของวันที่ 3 นะคะ พี่ๆจ๋าของวันที่ 6 แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะช่วงนี้แอดก็งานเยอะเนาะกลับดึกมาก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูแนวทางของวันต่อไปนะคะ ของวันที่ 7 เนาะแล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันเลยแล้วกันนะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะของวันที่ 1 วันที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็ปังเหมือนเดิมนะคะสำหรับแนวทางในกลุ่มของแอดเนาะแนวทางเลขธูปนะคะ แนวทางเลขธูปมานะคะ ส่วนของวันที่ 1 ก็ปังเช่นกันนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปนี้มาแบบเต็มๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า แนวทางเลขธูปนะคะ อันนี้ของรัฐบาลไทยเราเนาะ ตามกันต่อของวันที่ 3 นะคะสำหรับท่านไหนอยากจะได้แนวทางเลขธูปนะคะ เดี๋ยวแอดเอา ID Line ให้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่ออยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็น สายหุ้นนะคะ แนวทางเลขธูป สายวิ่งสายรูดแยกหน่อยนะคะ บางทีแอดไม่มีเวลาเนาะก็ลงช่องทางนี้ให้แล้วกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ตาม ไลน์นี้ได้เลยนะคะ มาดูกันสำหรับตัวเด่นของวันนี้นะคะ เด่นที่แอดให้ไปสายวิ่งสายรูดนะคะเม็ดเดียว แอดก็จะจับให้แค่ 6 คู่นะ พี่ๆจ๋าลุ้น4หน่อยนะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันเลยว่าของวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตัวเด่นนะคะ พี่ๆจ๋าเด่นของวันนี้นะคะ เด่นของวันนี้แอดให้เด่นไปที่ 2 นะคะ 5 7 นะคะ ส่วนสายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่ 7 นะคะสำหรับรูดที่ 7 นะคะ ตัวที่แอด เน้นให้นะคะก็จะมี 71 73 74 นะคะ 75 78ระวังนะ 78 มาแล้วมาอีกนะคะ 78 นี่มา ตัวที่แอดเน้นให้ในกลุ่มเลยนะคะ 7887 เนาะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ 79 นะคะ แนวทางของสูตรเม็ดเดียวก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวแอดจะไปเน้น ให้อีกทีในชุดสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับในชุดนี้ ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ อ่ะไปกันต่อนะคะกับสูตรมัดรวมนะ สูตรมัดรวม มาดูกันว่า ตัวที่แอดให้จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนนะ ตารางตัวเด่นสำหรับของวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่8 7นะคะแล้วก็9 9หรือ6นะพี่ๆจ๋า5 2 1นะคะเด่นสุดในตารางก็ให้เด่นไปที่7แล้วก็8นะคะเด่นไป7กับ8ก็ระวังเขาจะมาประกบคู่กันด้วยเนาะ สำหรับ7นั้นแอดให้ไปที่71 74 75 79นะคะ ส่วน8นั้นแอดให้ไปที่80นะ81 85 87นะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะ3ตัวก็เช่นกันนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยว3ตัวแอดไปจับให้ในกลุ่มนะคะ สำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดให้ไปที่62 30นะคะตัวเดิมระวังด้วยนะ52แล้วก็45นะคะมาดูกันตัวที่แอดเน้นนะคะ สายเบิ้ลของวันนี้แอดชอบไป88นะสำหรับสายเบิ้ลนะคะ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งสายเบิ้ลนะคะถ้าชอบนะถ้าชอบ แต่ว่าวันนี้ก็มาเบิ้ลเยอะแล้วนะของวันที่2เนาะแต่ไม่รู้วันที่3จะมาหรือเปล่านะคะแอดก็คำนวณได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะตัวที่แอดเน้นในเด่นที่7นะคะ เด่นที่7แอดจะเน้นไปที่74เด้อพี่น้องจ๋า79สำหรับท่านที่ไม่ชอบ79ก็กลับหัวเป็น76นะ ส่วน8 80นะคะ อ่ะแล้วก็87นี่แหละตัวเดิมนะมาแล้วมาอีกได้นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่30นะคะ เน้นไปที่30แล้วก็62 62นี้แอดขออนุญาตกลับหัวไว้ให้ด้วยนะระวัง92นะ92คำนวณออกมาก็มีนะคะ อ่ะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ ที่ติดตามแอดทุกช่องทางเลยนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ